ฝนตกหนักระบายน้ำไม่ทัน เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักเลยนะครับหนึ่งในนั้นคือที่จังหวัดสมุทรปราการบางคนว่าโอ้โหฝนตกหนักจริงๆน้ำท่วมบ้านด้วยนะครับส่วนเรื่องการเดินทางสัญจรไปมาก็ยากลำบากมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาน้ำเข้าเครื่องรถดับแล้วระหว่างนั้นเนี่ยมันมีรถขับผ่านแล้วเกิดคลื่นซัด เขาเลยเสียหลักครับรถล้มแล้วตัวเขาเองเนี่ยไปจับเอารั้วเกาะกลางถนนที่กำลังก่อสร้างอยู่ถูกไฟดูดเสียชีวิตเลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนแพร่กษาที่อำเภอเมืองสมุทรปราการครับทำให้นายธนากรอายุ สิบเจ็ด ปีน้องเสียชีวิตนะครับโดนไฟดูดแล้วตอนนี้มีคนเห็นด้วยนะคุณปุ้มแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยครับนะเพราะไฟดูดอะนะกลัวว่าจะได้รับอันตรายไปด้วยก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะช่วยนำร่างออกมาเช้าวันนี้ทีมข่าวของเราคุณหนึ่งอรรถพลลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะพบรถมอเตอร์ไซค์รองเท้าของผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ริมถนนบนถนนอยู่เลยเนี่ยจุดนี้ครับคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญนะ
ค่ะ อืม
ก็อันตรายนะแต่ว่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพภาพนี้เป็นสายไฟฟ้าพาดอยู่บนแท่ง barrier ปูนเป็นทางยาวเลยอ่ะเห็นแท่ง barrier ใช่ไหมพอขยับเข้าไปใกล้ๆเจอสายไฟคุณผู้ชมดูสิเนี่ยครับนะที่ต่อเชื่อมกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างกลางถนนแล้วพันด้วยเทป กาวสีดำอะครับ
ค่ะ
นะแบบเปลือยๆบางจุดเนี่ยนะครับแล้วมีเบรกเกอร์ไฟฟ้าที่ใช้ขวดน้ำพลาสติกครอบกันน้ำแบบลวกๆอะครับ
อื้อฮือ
จนชาวบ้านต่างก็เอะใจเหมือนกันเนี่ยบางจุดที่ไปดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเทปสีดำพันพันพันไว้ใช่ไหมครับก็กลัวสิครับกังวลเรื่องความปลอดภัยแต่ยอมรับว่ายังไม่เคยมีใครถูกไฟดูดหลังจากมีการเดินสายไฟบนถนนช่วงการซ่อมถนนได้ราวหนึ่งเดือนไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยครับ
แต่เนี่ยมันมันเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันมีกระแสไฟใช่ไหม เขาก็เลยรอแล้วก็พอดีมันมีรถรถใหญ่วิ่งมา เขาน้ำมันก็เลยซัดซัดแล้วก็ น้องผู้ ผู้ผู้เสียชีวิตอ่ะก็เลยค่อยๆขยับตัวเข้ามาข้างในเนี่ย
ก็เลยมาเกี่ยว
ใช่แล้วก็เลยเคลียร์มา
คือคือเพราะไฟตรงนี้เลย
ใช่ไฟตรงนี้
ไฟไฟที่ที่ตรงกลางเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ช่างเขาทำไม่ดีอะพี่
เขาเขาเล่า อันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่าเขาต่อเดินทำถนนอันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาต่อมาจากตรงเนี้ย
เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
โอ้
มันสะเพร่า มันชุ่ย
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าต้องมีคนเสียชีวิต ล่าสุดช่างไฟฟ้าของเทศบาลตำบลแพรกษามาตัดกระแสไฟออกทั้งหมดแล้วนะคะ หลังจากพบว่าเป็นการต่อไฟโดยไม่มีการขออนุญาตหลายจุด เป็นการพ่วงจ้ำไฟแบบสายเปลือยค่ะ ใช้ไฟเป็นไฟใช้คือไปจ้ำไปใช้ไฟส่องสว่างกลางถนนนี่แหละ ช่วงที่มีการก่อสร้างเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้นี่นี่เนี่ยขวดน้ำพลาสติกใช่ไหมมาโอ
เอามาดัดแปลงเอามาจ้ำแบบนี้
้ย โอ้
แล้วมันเสี่ยงให้เกิดไฟรั่วทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ
ไม่ไม่ถูกต้อง มันก็มันก็ไม่ถูกอยู่แล้วพี่ถ้าเกิดอย่างเขาเรียกอะไรนะ เวลามันล้มอย่างเงี้ยมันก็จะจมอยู่ในน้ำ
อ๋อ ดูเขาต่อต่อกันแบบซุยมากครับพี่ดู
ใช่เขาสั่งมาแล้วให้ว่าตัดออกให้หมด ห้ามมาเกี่ยวของเรา
ครับ
เขาต้องไปทำเรื่องขอก่อน
แต่นี่คือเขาไม่มาขอ
อืม
เขามาต่อได้กี่วันกี่วันแล้วพี่พอทราบไหม
ก็น่าจะตั้งแต่เริ่มทำถนนนะ
โอ้นี่คุณภาพชีวิตเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้วดูสายไฟเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วฝนตกน้ำท่วมนะเนี่ยฮะเบื้องต้นญาติผู้เสียชีวิตไปแจ้งความแล้วนะครับที่สภ.เมืองสมุทรปราการครับสาเหตุเชื่อว่าเป็นการทำงานของช่างผู้รับเหมาที่ประมาทเลินเล่อลากสายไฟฟ้าพาดบนเกาะถนนแบบนี้นะครับเกาะกลางถนนต้นแท่งบารีเออร์ครับ
อืม ค่ะ
นะตำรวจก็จะเตรียมเรียกผู้รับเหมาก่อสร้างมาสอบปากคำเพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปและล่าสุดคุณผู้ชมแม่ของผู้เสียชีวิตหัวใจแทบแตกสลายเลยต้องมาสูญเสียลูกชายคนนี้ครับ
อืม
ใช่ค่ะเราไม่มีตังค์
อ๋อแล้วตอนนี้น้องอยู่ไหนอะครับ
เรา น้องอยู่รามา
รามา อืมแล้วได้ติดต่อตำรวจโรงพักอะไรหรือยังเกี่ยวกับ
ติดแล้วค่ะติดแล้ว
เขาว่าไงบ้างครับจะช่วยเหลือ
ก็ ตอนนี้จะไปทำศพแต่ว่าวิ่งหายืมตังค์เขาแล้ว
ยืมตังขาดอยู่เท่าไหร่พี่ตอนนี้
ยังไม่รู้เลยค่ะต้องไปทำศพทำอะไรอีก
แล้วจะเอาศพไปไว้ไหนครับ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรี
โอ้เนี่ย
อืม
ลูกชายความหวังของแม่ครับต้องมาจากไปอย่างไม่มีวันกลับครับ
อืม
โอ้น่าเห็นใจจริงๆนะครับ
ก็ตอนนี้แจ้งความแล้วดูซิว่าถ้าเกิดว่าเป็นตรงไหน
แล้วได้ติดต่อตำรวจโรงพักอะไรหรือยังเกี่ยวกับ
ไล่ดูภาพวงจรปิดหน่อยได้ไหม
เขาว่าไงบ้างครับจะช่วยเหลือ
เช็คหน่อยได้ไหม เป็น
วิ่งหา
ใครบริษัทผู้รับเหมาบริษัทไหนมาทำแบบนี้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะ
ยืมตังขาดอยู่เท่าไหร่พี่ตอนนี้
ละเลยไม่ได้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ